สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพี่จียอนอีกครั้งนะคะ ทางช่อง มาเบลวิช ในครั้งนี้หัวข้อที่เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับตัวเขานะ แท้จริงแล้วเขาเป็นคนยังไง เนื้อแท้แล้วเขาเป็นยังไง เขาคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนสำคัญของคุณ แต่ด้วยอะไรบางอย่าง ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถถามเขาตรงๆได้ว่า คุณเป็นคนยังไงหรอ คุณอยากจะรู้จักเขาให้มากกว่านี้นะคะ แต่ทำไม่ได้ หรือจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ให้ไพ่ทาโร่ช่วยบอกกัน วิธีเล่นเกมของเรานะคะ ให้คุณหลับตาลงค่ะ แล้วนึกถึงเขาคนนั้น คนที่คุณอยากถามถึง แล้วถามในใจว่า แท้จริงแล้วบุคคลผู้นี้เขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนยังไงกันแน่ จากนั้นให้ลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่คุณคิดว่ามันกำลังดึงดูดคุณเข้าไป หรือจะเลือกจากขวดโหลสีสันต่างๆนี้ก็ได้นะ กล่องที่หนึ่ง กล่องที่สอง กล่องที่สาม กล่องที่สี่นะคะ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วค่อยเลือกก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเลือกได้แล้ว เราไปดูตัวจริงของเขากัน สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกทีมกล่องที่หนึ่ง เป็นทีมของเกล็ดนางเงือกนะคะ ขวดโหลสีฟ้าน้ำทะเล เรามาดูกันนะว่า ตัวจริงของเขาเนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่ เขาได้ไพ่อะไรนะ Knight of Cups Six of Wands Queen of Cups และ Hangman ค่ะ คนคนนี้มีความเป็นศิลปินสูงนะคะ ชีวิตของเขาเนี่ยขับเคลื่อนด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก เวลาเขาเจออะไรเจอปัญหาอะไรหรือ ตัดสินใจอะไรเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกตัดสิน ที่อยากบอกให้คุณรู้เลยก็คือ เขาเป็นคนจริงใจนะคะ เวลาที่คนคนนี้ทำความรู้จักกับใครอ่ะ คุณมั่นใจได้เลยว่า คนแบบเขาเนี่ยไม่มีอะไรแอบแฝงนะ เขาเป็นคนจริงใจมาก แล้วเขาก็ เนื่องจากเป็น Knight of Cups เป็นอัศวินถือถ้วย เป็นคนพูดเพราะนะคะ เป็นคนปากหวาน ไม่ใช่คนปากหวานที่แบบเต็มไปด้วย การหาผลประโยชน์เข้าตัวอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่ เขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบ พูดให้คนอื่นสบายใจ ทำให้คนอื่นรู้สึกดี เขาเป็นแบบนั้น แล้วคุณก็รู้สึกดีกับเขาใช่ไหม ก็ไม่สงสัยเลยค่ะ แต่อยากบอกให้รู้นะว่า สิ่งใดก็ตามที่เขาพูดกับคุณที่เขาทำกับคุณเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยนะคะ มาจากความรู้สึกของเขาล้วนๆเลย จิตใจของเขาเนื้อแท้แล้วเนี่ย เป็นคนอ่อนโยนนะคะ ถ้าคนที่คุณถามถึงเป็นผู้ชายเนี่ย คนคนนั้นก็จะมีนิสัยเหมือน คล้ายๆผู้หญิงเลยแหละ เป็นคนที่มีความเซนซิทีฟ เป็นคนอ่อนไหวง่ายด้วย บางทีใครพูดอะไรให้เนี่ย พูดอะไรให้นิดให้หน่อยเนี่ย เขาก็จะเก็บมาคิดละ เกิดอาการน้อยใจ ถ้าคุณเป็นเพื่อนกับเขา เป็นคนใกล้ชิด เป็นคนสนิทของเขา คุณอาจจะต้องระวังคำพูดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาอ่อนไหวจริงๆ เป็นคนใสๆ ซื่อๆ ไม่คิดร้ายกับใครนะ แล้วก็สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไพ่แฮงแมน เขามีจิตวิญญาณของคนที่เสียสละนะคะ มักจะเป็นคนที่ชอบทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อเพื่อน ทำเพื่อคนที่เขารัก ถ้าเขาจะให้หัวใจใครเนี่ย ถ้าเขารักใครแล้วเนี่ย เขาให้หมดทั้งหัวใจเลย เขาจะนึกถึงคุณอยู่เสมอ คุณมั่นใจได้เลยนะคะ บุคคลผู้นี้เป็นคนที่ต้องการความรัก อยากจะเป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะแบบนี้แหละ เขาก็เลยให้หัวใจกับทุกๆคน โดยหวังว่าคุณจะให้เขากลับมาบ้าง เขาเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะตัวจริงของเขา มีความรักที่จริงใจ มีความรักที่มอบให้กับคนรอบข้าง มอบให้กับคุณ มอบให้กับโลกนี้ รู้สึกว่ารู้จักตัวเขามากขึ้นไหม หวังว่าหัวข้อนี้จะทำให้คุณรู้จักเขามากขึ้นนะคะ ฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าหากหัวข้อนี้ได้รับความนิยมแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่ในภาคสองนะคะ เอาล่ะทีนี้ไปฟังคำทำนายไพ่ชุดต่อไปกัน มาแล้วค่ะสำหรับผู้ที่เลือกทีมกองที่สอง ทีมผงปีกนกฟีนิกซ์ขวดโหลสีแดงนี้ ตัวจริงของเขาคนนั้นเป็นคนยังไง มาดูไพ่กันนะคะว่าเขาได้ไพ่อะไรบ้าง คนคนนั้นของคุณ Queen of Wands The Sun Knave of Swords Ace of Swords นะคะ บุคคลคนนี้เนี่ย บอกได้เลยนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่เชื่อว่า เขามีพลังอะไรอยู่ในตัว เป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะ แล้วบางทีก็ทำตัวเหมือนเด็กด้วย เป็นคนทำอะไรแบบเด็กๆ คิดอะไรแบบเด็กๆ แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองมาก เอาแต่ใจแบบเด็กๆอ่ะ ฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ เป็นคนดื้อรั้นนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใคร เพราะเขาเชื่อว่า วิธีของใครก็ไม่ดีเท่าวิธีของเขา เป็นคนที่มักจะชอบโต้แย้งโต้เถียงกับคนรอบข้างเสมอ เพราะว่า มีทิฐิสูงเป็นคนอีโก้เยอะนะคะ เขาเถียงกับคนรอบข้างได้เสมอ หรือแม้แต่คุณเองก็ตาม เวลาคุยกันไปสักพักแล้วเนี่ย คุณจะพบว่าเขาเป็นคนที่ชอบหาเรื่องชวนทะเลาะบ่อยมาก บ่อยมากจริง แต่อยู่กับเขาก็มีสีสันดีนะคะ สีสันอะไรกันคะแม่หมอ ก็เพราะว่าคุณต้องมาเถียงกับเขาเป็นประจำนี่แหละ เป็นคนพูดจาห้วนๆ พูดอะไรตรงไปตรงมา แต่ก็จริงใจนะคะ ถ้าพูดถึงความจริงใจ คิดอะไรก็พูดตามนั้น แต่เขาไม่ใช่คนที่อ่อนโยนไง จิตใจของเขาคนเนี้ย เป็นคนกล้าหาญนะคะ จริงๆแล้ว เป็นคนกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เพราะว่า เขาเป็นคนที่จะต้องต่อสู้ เป็นคนที่จะต้องทำอะไรด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนที่ต้องพึ่งพาตัวเองอยู่บ่อยๆ ไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจึงเป็นคนที่ไม่ง้อใคร ไม่ง้อใครเท่าไหร่ ง้อคนไม่เก่ง อ้อนไม่เป็น อีโก้เยอะนะคะ ถ้ายอมลดละให้ใครคือเขาจะดูแพ้ นั่นคือสิ่งที่เขาเป็น เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่า ถ้าหากทะเลาะกันแล้วเขาเงียบ เขาไม่ตอบโต้ นั่นก็คือเขาวางมาดนะคะ เขากลัวว่าตัวเองจะแพ้ แต่ถ้าเขารู้ตัวว่าผิดจริงๆอ่ะ เขายอมขอโทษนะ เขากล้าขอโทษนะคะ มีความเป็นนักเลงอยู่หน่อยๆ ถ้าผิดจริงก็กล้ารับกล้าขอโทษ แต่ถ้าเป็นเรื่องจุกจิก ทะเลาะด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาก็จะทำเป็นไม่แคร์ไม่สน อาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกนะคนเนี้ย เอาใจไม่เก่ง แต่จิตวิญญาณของเขาเนี่ย จริงๆแล้วเป็นคนอบอุ่นนะ อบอุ่นแบบร้อนแรงอะ นึกถึงพลังแสงอาทิตย์นะคะ จิตใจเขาเข้มแข็งนะ เขาสามารถเติมพลังให้คนรอบข้างได้ เป็นที่พึ่งให้ได้ เวลาที่คุณรู้สึกอ่อนแอ อยู่ใกล้เขาแล้วคุณจะรู้สึกว่า ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกละ ให้ความรู้สึกเหมือนมีพี่ชายคอยอยู่ข้างๆ หรือถ้าคนที่คุณถามถึงเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนห้าวๆหน่อย เป็นพี่สาวห้าวๆหน่อยนะ นี่แหละค่ะ นี่แหละตัวจริงของเขาคนนั้น ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง หวังว่าจะทำให้คุณเนี่ยได้มองเห็นความเป็นตัวเขาได้มากขึ้นนะคะ ใครที่เพิ่งมาเจอกันในคลิปนี้ ฝากกด subscribe ด้วยนะ เราจะได้พบกันอีกเป็นประจำ เอาล่ะ ทีนี้เราไปฟังคำทำนายของผู้ที่เลือกขวดโหลสีขาวกัน สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม หรือผู้ที่เลือกผงเขายูนิคอร์นขวดโหลสีขาวนี้ เรามาทำความรู้จักกับคนคนนั้นกันนะคะว่าแท้ที่จริงแล้ว เขาเป็นคนยังไงกันแน่ ตัวจริงของเขาเขาได้ The Chariot Ace of Cups Eight of Pentacles และ The Magician ต้องบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ย เป็นคนแข็งนอกอ่อนใน ภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งดูมาดแมนนะคะ ดูแบบเป็นคนมั่นใจในตัวเองแบบดูลุยๆถึงไหนถึงกัน แต่ที่จริงแล้วเนี่ยใครจะรู้ล่ะคะ ว่าเขาเป็นคนอ่อนไหว อ่อนไหวมากๆเลย บุคลิกภายนอกภายในเนี่ยอาจจะขัดแย้งกันมากๆเลยนะคะคนคนนี้ เพราะว่าไพ่ชาริออตเนี่ยเป็นไพ่ราศีกรกฎ เขาจะพยายามปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเองด้วยการทำเป็นเข้มแข็ง เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าตัวจริงของเขาที่จริงแล้วเป็นคนยังไง อ่อนไหวและเปราะบางแค่ไหน เขาไม่อยากให้ใครรู้เลย แต่เนื้อแท้ของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นคนอ่อนไหวง่าย ใช่ค่ะ ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูไม่น่าเชื่อแบบนี้แหละ แต่เขามีความเป็นศิลปินนะคะ เป็น Ace of Cups Eight of Pentacles มีความเป็นศิลปิน เป็นคนที่มีความคิดแบบ artist อะเวลาเขามองอะไรต่างๆ ก็จะมีมุมที่ลึกซึ้งนะคะ ไม่ใช่คนที่แบบมองว่าสิ่งใดๆจะมีแค่ด้านเดียวหรือสองด้าน ไม่ค่ะ สำหรับเขาแล้วสิ่งต่างๆเนี่ย มันจะมีหลายด้านหลายมุมมองเสมอ เป็นคนที่จะมองอะไรต่างๆ อย่างละเอียด อย่างรอบคอบ เป็นคนช่างคิด ช่างพินิจพิจารณา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่สามารถพูดจาหวานล้อมผู้คนได้ ก็สามารถพูดให้คุณแบบรู้สึกดี รู้สึกเคลิบเคลิ้มได้ ทำให้คุณอะรักเขาได้ หรือทำให้คุณเกลียดเขาก็ได้เช่นกัน คือคำพูดของเขาคนนี้จะเหมือนมีมนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง บทจะพูดเพราะเขาก็พูดหวานจับใจเลยนะคะ แต่บทจะร้ายขึ้นมาเนี่ย คือแบบ คือเขาเป็นคนที่บางครั้งอ่ะ ก็ ไม่ได้แสดงออกอย่างที่ใจคิดนะคะ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นน่ะ คือเขาเป็นคนที่พยายามปกป้องตัวเอง เขาอยากให้คนอื่นเห็นว่าเขาเนี่ยเข้มแข็ง การแสดงออกในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างที่ใจคิดอะก็ เหมือนเป็นเกราะป้องกันอย่างหนึ่งของเขานะ แต่ ลึกๆแล้วนะคะ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง เวลาคุยไปสักพักเนี่ย คุณจะพบว่าเขาเป็นคนที่ซับซ้อนมาก เป็นคนที่คุณคาดเดายากเสมอ และ ยังมีอีกเหรอคะ สิ่งที่พิเศษยิ่งกว่านั้น ก็คือว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปในชีวิตเขาได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งในนั้น เป็นคนหนึ่งที่สามารถ เข้าไปในชีวิตเขาได้ คือคุณพิเศษแหละ แล้วเขาจะเป็นคนที่ ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคุณ เช่น สิ่งใดที่คุณชอบ สิ่งใดที่คุณไม่ชอบ อีเวนต์สำคัญ วันเกิดอะไรต่างๆ แต่เขาจะไม่แสดงออกนะว่าเขาใส่ใจเขาจำได้ เขาจะไม่บอก แต่เขาจะแอบเซอร์ไพรส์เรา คนคนนี้เป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นเซอร์ไพรส์นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ตัวจริงของเขาล่ะ ฟังแล้วรู้สึกไงบ้างคะ มีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากมายเลยเนาะ หวังว่าหัวข้อนี้จะทำให้คุณรู้จักเขาได้มากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ก็ได้ ปะ ทีนี้เราไปฟังคำทำนายไพ่กองที่เหลือกัน สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกทีมไพ่กองที่สี่ หรือผู้ที่เลือกสัญลักษณ์ขวดโหลสีม่วงนี้นะคะ ความลับของพ่อมด เรามาดูกันดีกว่าว่าบุคคลที่คุณถามถึงอะแท้จริงแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ มาดูไพ่ของเขากันนะคะ Queen of Swords Two of Wands Two of Chalice หรือ Two of Cups และ ไพ่ Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบนะคะ ต้องบอกว่าบุคคลคนนี้ เขาเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดที่ละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่ทำอะไรจะต้องระมัดระวังอยู่เสมอ ภายนอกของเขาเนี่ยอาจจะดูเป็นคนขรึมๆ เป็นคนนิ่งๆนะคะ วางมาด ดูเชิดๆหน่อย แต่ ใครจะรู้ล่ะคะว่าภายในใจลึกๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนขี้ระแวง ขี้กังวล เขาก็เลยวางมาดขรึมๆนิ่งๆ เพื่อปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ปิดบังตัวจริงของเขา จะเป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบอยู่เสมอ เวลาที่เขาจะเข้าไปทำความรู้จักกับใครเนี่ย เขาจะค่อยๆทำความรู้จักไปนะคะ จะไม่รีบร้อน เขาจะค่อยๆพิจารณา เขาจะค่อยๆศึกษาคนที่เขาสนใจอย่างละเอียด คือจะต้องรู้ทุกแง่มุม เมื่อรู้แล้ว เมื่อรู้จักดีแล้วถึงจะตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคนรู้ใจ เขาเป็นคนช่างเลือกนะคะ เป็นคนเลือกเยอะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้จักเขามานานแล้ว แต่สงสัยว่าทำไมความสัมพันธ์ไม่ค่อยคืบหน้าเลย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ คือเขาเป็นคนตัดสินใจช้า หรือมันยังไม่มาถึงจุดที่เขามั่นใจ เขาเป็นคนรักใครยากนะ เป็นคนรักคนยากบอกเลย แต่ถ้าได้รักแล้วแล้วก็รักเลยนะ เขาจะไม่มองคนอื่นเลย แล้วค่อนข้างจะขี้หึงด้วยนะคะ ขี้ระแวงขี้หึง ก็เพราะว่ากว่าเขาจะตัดสินใจคบใครเนี่ย เขาจะต้องรัก เขาจะต้องแน่ใจว่าเขารักแล้วเท่านั้น แล้วคนที่เขาเลือกเนี่ยจะต้องเข้ากันได้ดี เข้ากับเขาได้ทุกอนูทุกมิติ โอ้โห เพราะเขาเลือกมาแล้วไง เขาถึงไม่อยากให้คนคนนั้นเนี่ยหลุดลอยไป ถ้ารู้จักกันยังไม่นาน คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนเย็นชา เป็นคนดูเข้าใจยาก เข้าถึงยาก แต่พอคุยไปนานๆแล้ว คุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนคิดเยอะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนชอบวางแผน จะมีแผนสำรองไว้เสมอนะคะสำหรับเขา นึกออกไหมคะ คนที่แบบมีแผน A แผน B แบบเนี้ย เวลาเขาคิดอะไรหรือจะทำอะไร จะชอบวางแผนล่วงหน้า เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ลึกๆแล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ต้องการความเชื่อมั่น เป็นคนที่ต้องการความมั่นใจ เพราะเขาขาดมันไปไง เขาก็เลยต้องการจะเติมเต็มมันอยู่เสมอ รวมถึงในเรื่องของความรักด้วยนะคะ การที่เขาเฟ้นหาคนที่เขาต้องการ ที่เขาเฟ้นหาคนที่ดีที่สุดเนี่ย ก็เพื่อให้แน่ใจว่าคุณน่ะคือคนคนนั้น คนที่จะช่วยเติมเต็มความมั่นใจให้กับเขา เป็นเพื่อนที่เข้าใจเขา และเขาต้องแน่ใจว่าคุณจะอยู่เคียงข้างเขาไม่ไปไหน เขาถึงจะยอมเปิดใจให้คุณ ถึงจะยอมรับคุณเข้ามา นี่แหละค่ะ ตัวเขา นี่แหละตัวจริงของเขานะคะ คนคนนี้ที่คุณถามถึง เอาล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของไพ่ทั้งสี่กองทั้งสี่ขวดโหล ใครที่เพิ่งรู้จักกัน ถ้าคุณชอบสไตล์การพยากรณ์ของเรา ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะ วันนี้ไปละ บาย